เอาไปเต็ม เล่เล่เล่
เบิ่งกันนะ
เล่พุ่น
โอ้ยปลา
ปลาขาวหน่อย
เอาง่ายๆนี่สิ
เอาง่ายๆนี่ มันน้ำไหลขึ้นโต ตักเอาอยู่ก้นมันเลย ลงไปเลยเฮาหามีผู้เบิ่ง โอ้สุดยอดเลย
ปลาน้อยครับนี่
ปลาน้อย เออจะเอาอยู่นั่นก็ได้ เอา
อันนี้ก็
บ่ได้เอาได้หน่อยเทื่อนึงได้บ่ได้เอาหลายเทื่อนี่เต็มพูดเลยนี่เอาง่ายๆวิถีชีวิตบ้านอีสานเฮา กินง่ายๆเอาแม่มกอันลูกไง
ครับครับ
เอาไปมกเลย
บ้านโคกม่องนะครับ นี่ครับบ้านโคกม่องนะครับ เป็น อ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะครับนี่ฝนตก กะสิมีน้ำไหลลงเขื่อนนะครับนี่ น้ำไหลลงเขื่อนกะสิจังซี่แหละครับ เป็นหม่องน้ำไหลลงมาสิ นะครับ พุ่นหน้าเพิ่น ตรงเอาปลานี่ครับ ตรงเอาปลานี่ครับ
โอ้ ผักเลย
โอ้ยได้เป็นไหหมดแล้วปลาแดกนี่เนาะ
โอ้มันธรรมดาเนี่ยลงมา
โอ้น่ะเต้นเอาพุ่นนะครับอยู่ข้างๆกันหลายนะครับ
ลงข้างกันหลาย
นี่
ยามมันขึ้นมันได้เด้ยามมันขึ้นบ่ได้เอาก่อน
มันลงมาหรือมันขึ้นนี่
มันขึ้นมาซ้อน้ำ
มันบ่ได้ลงมาจากเทิงอยู่เลยเนาะ
ซ้อนี่ล่ะ
โอ้บ่ได้ขึ้นมาจากบ่ได้ลงมาจากไหหน้าเลยเนาะ
บ่ลงมาจากไหหน้ามันจะขึ้นมาจากลงมาจาก
ขึ้นมาจากเขื่อน
ขึ้นไปหน้าในป่าย่ามมันป่าขึ้น
โอ้ย่ามปลาขึ้น
ย่ามป่าขึ้นย่าม
ปลาจากเขื่อนที่ขึ้นไปให้หน้า
ครับ
โอ้ยจกเอาจกเอาเลยนะครับ
เลยนะ ไหลออกได้ดีเลยแล้ว
นะครับ
โอ้ยป่าเลยเวลา โตขึ้นได้มันก็ขึ้นไป
เออ
ขึ้นไปได้มันก็ พ่อตายอีกแล้ว
นี่เอาง่ายๆครับเมื่อกี้ผมเบิ่งถือแห ตอนนี้เอาสวิงครับเอาง่ายๆปลาน้อยครับปลาน้อยนี่
เอาง่ายๆเลย เอาปลาหน่อยเลย ปลาใหญ่ก็เอาแล้ว ตัวเนี้ย
โอ้น่ะ เราไปเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดหมกกินครับหมกใส่ผักอีตู ไปออม ไปออมไปออมไป
โอ้ยเบิ่งเลย
ไม่ได้ลงขึ้นนะครับ
ไม่ลงขึ้นยังนี่
สวิงลงขึ้นแต่แห้ง
กวดเอาหน่อยนึง
ปลาปลานะครับ
เต้นขึ้นมาโผล่มันตายหมดเลย
โอ้ยอุดมสมบูรณ์ บ้านโคกม่องเนาะ
ม่องครับม่อง
บ้านโคกม่องหรือคำม่วง
คำม่วงคำม่วง
ทางราชการถือว่าบ้านคำม่วง แต่ว่าชื่อเดิมคือบ้านโคกม่อง
มีสองชื่อ
มีสองชื่อครับ ขันมาฮอดบ้านคำม่วงก็คือบ้านโคกม่องอันเดียวกัน นี่ครับคุณนาเพิ่นกำลังเอาปลา
เฮ็ดได้เอาปลา
กำลังเอาปลาอยู่ ที่ขึ้นมาจากเขื่อนนี่ครับนี่ จากอ่างเก็บน้ำห้วยสะทดนะครับ นี่ครับอ่างเก็บน้ำห้วยสะทด เมื่อกี้นี่ผมไปเบิ้งตึกแหนะครับ ตอนนี้ย่างขึ้นมาสิกลับบ้าน กลับมาพ่อ มองเอาสวิงตรงเอานี่ครับ น้ำไหลจังซี่แหละครับนี่ปลาสิมานี่ครับ เต้นขึ้นมาเต็มอยู่ครับนี่ นะครับ พูดนะครับเต้นขึ้นมาเต็มอยู่เลยครับนี่ ปลายามนี้สิขึ้นนะครับจากเขื่อนสิขึ้นไปให้หน้า นะครับยามนี้ยามปลาขึ้นครับ ยามเกี่ยวสิเกี่ยวเขาแล้ว ใกล้เกี่ยวเขาก็ปลาลง ปลาลงหนองเดี๋ยวนี้ปลาขึ้นจากหนองลง ปลาขึ้นจากหนองไปให้หน้าครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับ น้ำไหลจังซี่เลยครับขึ้นมา โคตรหลายเลย สภาพผมเห็นอยู่นี่บ่ไปใส่ผมว่าเอาหยังนี่เลย บัดใดมันเอาปลา
เอาง่ายๆเลยเนี่ยไปเอายากขึ้น
เออ
เอาง่ายๆเลยเอาแบบง่ายๆเจ้าว่าเอาตัวน้อยเอาตัวน้อยไหม
น้ำไหลจังซี่แหละเด้ โอ้ยตัวน้อยก็แซ่บคือกันครับ มาแม่มืด นี่ปลาแม่ แบกปลาบ่นั่นก็ได้ ปลา เอาเมื่อเอือบ แล้วก็มาอีกบัดนี้ ผู้ตึกแหงยังอยู่โอ้ โอ้ยอุดมสมบูรณ์ครับมื้อนี้กินเลยนี่ครับ
ดูเลย
ปลานี่ครับ
เอาเจ้าหมูเอาบาทเดียวเท่านั้นเนาะ
บาทเดียวครับ
บาทเดียวตกเลย
นี่ใกล้จะเต็มคู่แล้วครับนี่ ใกล้จะเต็มคู่แล้วครับ
บาทเดียวเลยเหรอ ก็จะมกเลย นี่ตรงใหญ่นอกจากเอาไปมกแรงว่ะคักได้มกเลย
โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับเอาเลยครับเอาเลย
เออผมไปให้แม่บ้านแล้วมกให้ลูกหลานที่กินบ่เป็นบ่
เป็น
แกงแล้วปลาซิวนี่เห็นพวกนครสวรรค์เขาจะแกงแซ่บคือหยังนี่
แมน
แกงปลาซิวใส่บักแข้งบักเขือ
แกงใช่ไหมไม่สมแล้วบ้านเฮา
แกงใส่ผสมมันถ้าบ้านเขาเจ้าแกงใส่บักเขือบักเหลืองเนี่ย แกงใส่บักเขือบักแข้งบ้านนครสวรรค์ว่ะ แกงแซ่บแกงปลาซิวนี่ผมลำสุดน้ำบ้าเขาท่านี่ว่ะความปังนี่ว่ะ
เออคือเขาไม่ต้องเอาขี้มันบอกเลย
โอ้โตเกียวหรอก
แกงวัดโตเลย
แกงว่าโตเลยเนี่ย มีพุงมีซิวมีมันมีซิวเนี่ยเราแกงตู้กินวะ
ผมผลมักอ้อมไหม อ้อมน้ำหน่อยสักอีตู้นี่จ้ำน้ำขมๆหน่อย
โอ้นั่นแหละมันคัก น้ำไม่น้อย มันก็น้ำไหลปลาน่ะ
อืม
มันจะขึ้นไปเทิงเฮ้ยมันโดดตายแล้ว
พูด อืม
ขึ้นมาคนแรกผมมูว่า มันบ่พอข้าวหรอกกูนึง
โอ้ยได้คู่หนึงข้าวเดียวจิ
แนมขึ้น โอ้ซ้อขึ้นน้ำนี่อ่ะมันซ้อน้ำไหลที่เสียน้ำไหลไปในป่านี่
เออ ยามนี่ยามปลาขึ้น
เนี่ยปลาขึ้นเป็นอย่างเดียวบ่ลง
น้ำไหลนี่บ่
มันเขาเจ้ารักอยู่ โอ้ย คือเขาจะเอาเป็นลำเป็นสัน
สะดุ้ง
สนุกไปเอาไปอันนั้นซื้อคิดว่าจะไปมกซื้อ
อืม
มันก็จะได้หลายก็จะได้ปลาแดกสมพร้อมนี่
เออ
มันได้หลายไหม
ครับ
ปลาแดกสมพร้อมเลย คนละโดดดีก็ทั้ง ดีกว่า
ผมก็สิกลับไปกลับมาเบิ่งนี่แหละ นี่ครับ ผมก็ลุยน้ำมาเลยครับนี่ โอ้ เย็นดี น้ำก็ได้ แต่ว่าระวังแต่จะล้ม หม่องนี้ก็สิหลายได้หน่อยเนาะ หม่องนี้ไหม มันมีน้ำ มีหนามทัน บ่
เออ จักพวกเพิ่นนี่
มันขึ้นบ่ได้ มันบ่ไป มันต้องมาหม่องจังซี่
แห้งมันบ่ไปเด้
โอ้ย พุ่นนะครับ เต้น เต้นเต็มอยู่
เต้นเต็มเลย เต้นไปไกลเด้ เอาสิมาน้ำมันเลยสิละ อันไหนอะโดดขึ้นได้ไหม นี่ กูละ กูละ ก็โอ้ แต่ตกเข้าไปไม่ใช่ป่าได้เลย ตกเข้าไปคน มันทำบ่จะออก บ่มีหนีอะไรกันเลย
เออ
อะไรกับพวกนี้ อยู่นี่ละ
เขาเอิ้นปลาขาวน้อยบ่นี่ไหม
ปลาขาวม่นน้อยแล้ว
ปลาขาวม่นน้อย
ปลาขาวม่นน้อย ไล่กับพวกนี้เพิ่นนี่ มันจะหนีได้บ่แน่ ไล่กับไปมาอยู่นี่ นี่จะขึ้นอย่างเดียว ย่ามขึ้นแล้วบ่ย่าน บ่ย่านคน โอ้ ปลาก็บ่ย่านคนว่ะ คนกวนก็ยังบ่หนีอยู่เว้ย โอ้ ขึ้นไปพุทธพืชอยู่ พักจักหน่อยก็มาเอาอีกแล้ว อันนี้ซอยอะไรก็มาเอาอีก ผมมาซอยอะไรแล้วก็ได้ เอานี่แหละ เป็นหมู่มาหมดแล้วมันไป ไอ้พาหมู่เมื่อ
เต็มคู่กันหมดแล้ว นี่นะครับ โอ้
ปลาวิ่งไอ้นี่เลยนะ
มันก็บาทหนึ่งก็หม้อหนึ่ง
หมกหนึ่งเลย บาทหนึ่งหมกเนาะ พอแล้ว บ่เอาซ้ำ บ่ได้เอามันยังมากมายเนาะ บ่ได้เมื่อยไหม เอาแบบนี้บ่เมื่อยคือเจ้ายกสะดุ้งเลย
บ่ได้ออกกำลังเลย ง่ายๆครับ
เอาง่ายๆครับ
ปลาเนี่ย
มันก็จะลงหรอก กวนก็บ่ลงปลาดิ มีแต่สิหมุนไปหน้าเด้
เต้นแล้วเนี่ยพุ่นอ่ะ
เต้น ได้ไปทางหน้าอย่างเดียว จะไปได้อย่างเดียวมันน่ะ ตาว่า น้ำอ่อนมันก็ไหลขึ้นเลย น้ำเลย
นี่ห้วยตะทดครับนี่ เวลาน้ำไหลลงห้วยตะทด ปลาจากห้วยตะทดที่ขึ้นมา เออ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมานี่ เห็นน้ำไหลๆก็สิมาซอยนี่ เพื่อที่ขึ้นไปวางไข่อยู่ไฮ่นาหรือหยังก็บ่รู้แล้วครับ ปลายามนี้ที่ขึ้นไฮ่นานี่ครับ นี่ครับ ที่ขึ้นไปไฮ่นานี่ ไฮ่นาก็กำลังเข้า อันนี้น้ำท่วมถึงเลยครับ ยามน้ำท่วม เพิ่นก็เฮ็ดนาอยู่ แต่ว่าน้ำก็ท่วมก็เหลือเท่าใดก็เอาเท่านั้นว่าซั่นครับ ผมถามลุงเจ้าของนาเพิ่นนะครับ เป็นน้ำท่วมถึงครับ บริเวณนานี่ โอ้น ท่วมจนฮอดน้ำประปาพุ้นครับพุ้น จนฮอดหัวน้ำประปาขาวๆพุ้นครับพุ้น น้ำอ่างเก็บน้ำห้วยตะทดที่ท่วมถึงพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวนี้ผมกำลังเบิ่งคุณน้าเพิ่นเอาปลาโดยใช้สวิง นี่ครับ เต้นขึ้นมาเนี่ย เอาผมจอบเบิ่งก็ได้นี่ นี่นะครับ เต้นขึ้นมา บ่ ถ้าน้ำไหลๆ ไหลๆ แฮงนี่ขึ้น
มันบ่ได้เด้
มันขึ้น
บ่ได้ มันบ่โดด
มันขึ้นบ่ได้เลย
มันขึ้นบ่ได้ มันมากก็ตัวหน่อย น้ำหน่อยมันสิมาซ้อ มันสิไหลติดติดกันเลย เก่ง วิถีชีวิตเขาก็เก่งกัน มันธรรมดาของ
ความเอาตัวรอดเนาะ ธรรมชาติ
ตัวรอดได้ของเขาก็ได้วะ
เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ ตัวรอดได้ของเขาได้
ของปลา สิขึ้นไปวางไข่วะนี่เนาะ
วางไข่แล้วก็วางไข่ได้หน่อยๆ นี่ก็ได้ ท้องไข่ได้หน่อยนี่
ครับ ครับ
วางไข่พุ่นแล้ว ให้หน้าพุ่นแล้ว
เมื่อกี้นี่เบิ่งตึกแหครับ วันนี้มาเบิ่งเอาสวิง
<laughs> สวิงต้องเอาปลา
สวิงต้องเอาปลา
ปลาน้ำไหล
แต่ว่าปลาที่ตัวน้อยจักหน่อย แต่ว่าก็แซ่บคือกันครับ ไปหมก ไปอ่อม ไปแกง ไปอู เฮ็ดส้มปลาน้อย
หมกหม้อเนี่ยก็ได้
เฮ็ดปลาแดก
ได้คือกันหมดแล้ว โอ้ เข้าใจถ่ายผู้ถ่ายกันเลย
<laughs>
เข้าใจหาเฮ็ดหาถ่ายเลย คนนอกเบิ่งเลยแล้วว่าจะมาเมืองไทยเนาะ
เออ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ เฮาเลยครับ
แบบบ้านๆ เฮาเนาะ
เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ
โอ้ แม่นเลย
โอ้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ ได้เด้ ขนาดเอาแล้ว 3 เดือนยังได้อยู่นี่ แต่กว่าจักชั่วโมงหนึ่งยังมาเอาอีกที่นี่ ที่เขาไปนั่งข้าวหนึ่งอะ เขามา เขามา เต็มเลย
เต็มเลยติ
เออ เต็ม เต็มตรงนี้เลย เต็มเลยแหละ
โอ้
ว่าให้มันขึ้นท่อครับ แล้วเขาจะมาชวนเขาไปที่นี่ ชั่วโมงมาเอาอยู่ ชั่วโมงมาเอาที่นี่ ชั่วโมงมาเอาที่นี่ได้แล้ว ชั่วโมงก็พอแล้ว
โอ้ย คู่หนึ่งเหรอ
กำลังขึ้นได้หลายนี่ กำลังขึ้นหลายนี่
เต็มคู่แล้วครับ นี่ครับ ผมก็ลุยน้ำนำคุณน้าเพิ่นนี่ครับ
หลายแล้วนี่ก็ได้ กำลังขึ้นหลายแล้ว ผมเป็นคนพอเลย นี่ปลาเลย มันบ่ย่านเลยคนนี้ ว่าจนตายก็บ่อยู่ลงไง โอ้ย ไหลลง
อยากขึ้นไป
ลงลงเนี่ย
โอ้ย พุ่นนะครับ
ปวดนะ โอ้ย สุดยอดเลย
สะออน
ปลาเลี้ยงหมก ปลาเลี้ยงหมก
โอ้ บักหอยปังก็มีตัวนี่
หอยเชอรี่ หอยปังนี่มันนะ
แม่นหอยเชอรี่ หอยปังนี่หน่วยใหญ่นี่
หอยเชอรี่
ฮะ
หอยเชอรี่วะ
เนี่ย
โอ้ย โลละ 50 บาทนี่
หอยเชอรี่น่ะ
หอยเชอรี่นี่แพงเนี่ย
อันหอยเชอรี่ก็สิขึ้นไปนำน้ำนำเขาบ่นี่
ก็ขึ้นนำน้ำเหมือนกันนะ ไปกับเพื่อนกัน ขึ้นในหน้ากัดกินเขาเลย
กัดกินเขา โอ้ เพิ่นสิขึ้นไปกัดกินเขา
เออ กัดกินหญ้ากินต้นเขาเปื่อยไปแล้ว
โอ้ เพิ่นสิขึ้นไปนำน้ำนี่
น้ำนี่แหละมันมาซ้อนี่
เออ พุ่น ต้นเขาเขียวๆ พุ่น
โอ้
โอ้ ขึ้นได้บ่ล่ะบาดนี้
หอย หอยมันได้เด้ หอยเลย ได้ขึ้นไปจะได้หอยกัน
บ่
แล้วคนเอาก่อน
ลองไปกันนะ เนาะ ฮอดอยู่บ่
ฮอดได้แล้ว ขึ้นไปก็ฮอดได้แล้ว มันไต่ขึ้นไปข้าง น้ำอ่อนมามันก็ขึ้นไปเลย
เออ
น้ำแข็งมันก็ซ้อยนี่แล้ว น้ำแข็งก็ได้
รอจังหวะ
รอจังหวะกันมันก็ได้
โอ้ เต็มคูแล้วครับนี่
เต็มแล้วคูเลย
เต็มคูแล้ว
เอา 3-4 บาทเต็มคูแล้ว โอ้ย เขาเจ้าเห็นคืออยากมาเอาเนาะ ซุมมันเขาเจ้าเบิ่งคลิปว่า โอ้ย ไปเอาได้ว่าแล้ว เอา 3 บาท 4 บาทก็เต็มคูเลยเห็นบ่ เอาง่ายครับ ว่านั่งถ่าเอาซื่อๆ
บ่ได้ลงแรงลงทุนหยัง
บ่ บ่ได้ลงทุนหยัง
สบายเลย
สบายขนาด เอาง่ายกว่าหมู่ หมู่ลำบาก ตึกสะดุ้ง ตึกแห นี่นั่งถ่าเอาเลย นั่งถ่าเอาขึ้นได้ร้านตักเอา
ตึกสะดุ้ง ตึกแห
เออ
นี่ครับ
สุดยอดเลย
คุณน้าเพิ่นเอาแบบสวิง
เอาสวิงแล้ว
สวิงเอาปลาน้อยครับ
สวิงเดียวพอเลย
โอ้ย เกือบเต็มคูแล้วนี่
เอาแต่สวิงเต็มคูแล้ว
เต็มคูแล้วนี่
มาเอาต่อเลย ไปสิเอาที่
<laughs> เอาครับ นี่อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยตะทดครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณคุณน้าหลายนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณหลายครับ
เป็นยังไง ถ่ายไปลงครับ มีผู้เบิ่ง แต่ว่าคน
ครับ
ปลามาสะดุ้งเบิ่งดีเลย
ครับ นี่ครับ
ลูกหลานนี่เบิ่งก็เบิ่งกัน เราก็จะเบิ่งปลาเบิ่งสะดุ้ง เบิ่งปลาเบิ่งสะดุ้งสิล่ะ
จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ